มากันที่สถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะคะ ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมดินถล่มในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็ยังคงมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ได้พบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณ Benjamas Withee ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเบญจมาศคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณร่มเกล้าค่ะสำหรับสถานการณ์อุทกภัยดินถล่มน้ำป่าไหลหลากนะคะที่ตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้นะคะได้มีการประชุมนะคะสรุปสถานการณ์รายวันค่ะซึ่งพบว่าล่าสุดนะคะเมื่อเวลา 8 นาฬิกาในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้มีการพบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก1รายนะคะซึ่งทั้งหมดก็รวมเป็น5รายแล้วนะคะซึ่งก็ยังมีผู้สูญหายอีก2รายค่ะที่ยังคงคาดว่าจะต้องยังคงมีการดำเนินการค้นหาต่อไปนะคะซึ่ง1รายที่ค้นหาพบในวันนี้นะคะคาดว่าจะเป็นนางกัญญาณีซ้อมพิมพ์ค่ะอายุ 40 ปีชาวบ้านหมู่ 3 บ้านต้นขนุนตำบลน้ำไผ่นะคะซึ่งก็ยังคงต้องรอการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งพบที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองตอนตำบลน้ำไผ่นะคะส่วนผู้สูญหายอีก2รายที่ยังคงค้นหาอีกต่อไปนะคะนั่นก็คือเด็กชายยิ่งศักดิ์อินดีศรีอายุ 5 ปีและก็นายพาคำไวอายุ 40 ปีค่ะ ค่ะส่วนในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้ทีมข่าวได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็คือนายโยธินสมุทรคีรีค่ะซึ่งก็ได้มีการวางกำลังนะคะระดมกำลังกว่า
ค่ะ
400 นายนะคะทั้งจากเจ้าหน้าที่ทหารค่ะตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าหน้าที่ป่าไม้รวมไปถึงกองกำลังอาสาสมัครต่างๆนะคะเพื่อที่จะระดมค้นหาผู้สูญหายอีก2รายค่ะซึ่งคาดว่าจะ เขาคิดว่าจะมีการรอดชีวิตนะคะแล้วก็จะได้มีการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ได้บอกว่ามีการพอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่มีการบูรณาการของทุกภาคส่วนค่ะแล้วก็มีการร่วมมือกันในอย่างดีนะคะซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้เวลา 14 นาฬิกานะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์รวมถึงทีมช่วยเหลือที่อยู่ที่อำเภอน้ำปาดนะคะก็จะมีการประชุม video conference นะคะกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าทางกระทรวง ICT นะคะเพื่อที่จะหารือในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงสัญญาณค่ะในการ ร้องขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอุปสรรคในเรื่องของการช่วยเหลืออยู่นะคะแล้วก็สำหรับเครือข่ายการติดต่อสื่อสารนะคะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าได้มีการติดตั้งรถโมบายนะคะของทาง AIS นะคะมาตั้งรถโมบายกระจายสัญญาณโทรศัพท์ค่ะซึ่งก็ทำให้ในพื้นที่นั้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้วก็ชาวบ้านเริ่มอุ่นใจขึ้นนะคะรวมทั้งมีจาก TOT ค่ะมาติดตั้งหน่วยบริการโทรศัพท์สาธารณะนะคะซึ่งก็ทำให้ในวันนี้การสื่อสารนั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ดีค่ะ ขณะที่ทางด้านของพลตรีพิเชษฐ์สุขพงศ์พิสิทธิ์นะคะผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์นะคะซึ่งเป็นทีมในการกู้ภัยและก็เป็นทีมค้นหาผู้สูญหายนะคะซึ่งก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวเช่นกันค่ะว่าวันนี้จะได้มีการนำชุด สุนัขค้นหาและกู้ภัยจำนวน5ชุดนะคะเข้าร่วมค้นหาผู้สูญหายด้วยค่ะซึ่งอุปสรรคในวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของกองวัสดุและซาก ปรักหักพังนะคะรวมไปถึงซากดินโคลนถล่มต้นไม้ต่างๆนะคะซึ่งแล้วก็รวมไปถึงถนนที่ตัดขาดอยู่ที่จะทำให้ค้นหาและก็เข้าถึงที่ในการค้นหาผู้สูญหายได้ยากค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมีการ ท่านผู้บังคับการจังหวัดนะคะทหารบกอุตรดิตถ์ก็ได้บอกว่าวันนี้จะมีการนำเฮลิคอปเตอร์นะคะเมื่อสักครู่ก็นำขึ้นบินแล้ว1ลำนะคะเพื่อที่จะบินสำรวจเส้นทางค่ะแล้วก็นำอาหารนะคะในเรื่องของเสบียงนั้นนำไปให้ชาวบ้านที่อยู่ไกลอีกหมู่บ้านนั่นก็คือบ้านห้วยเนียมนั่นเองค่ะคุณร่มเกล้าคะ
ค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ขอบคุณนะคะคุณ Benjamas Withee นะคะซึ่งรายงานสดมานะคะจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็นี่ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอุตรดิตถ์ล่าสุดนะคะซึ่งทุกฝ่ายก็กำลังร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะค้นหาผู้ที่สูญหายแล้วก็ สามารถที่จะก็หวังนะคะว่าจะหาแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนรอดชีวิตนะคะ